ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ ICONSIAM เรามากันที่งานนี่ Tamashii Nations Spot นะครับเขาจัดกันที่ ICONSIAM นะก็รู้สึกจะถึงวันที่ 20 กว่านะของมกรานี้นะครับก็วันนี้ผมพามาชมบรรยากาศในงานนะครับ ว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะสำหรับที่ งานทามาชินะครับตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นงานที่บ้านเรามีแต่ว่าจะมีมุมที่เป็นมุมพิเศษนะ2เรื่องนะครับก็คือในส่วนของสินค้าออกใหม่นะครับกับสินค้า limited ที่มีขายเฉพาะที่ญี่ปุ่นนะนี่คือท่านนี้ผมให้ดู นี่ตัวนี้นะครับนี่เขาจะมีสินค้าที่เป็น limited item ทั้งหลายแหล่นะที่ขายเฉพาะที่ทามาชิญี่ปุ่นนะครับก็คือ มันจะเป็นสีพิเศษกับตัวบางตัวที่ไม่มีขายที่นี่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีสินค้าออกใหม่นะครับอย่างเช่นตัวนี้บูธด้านนี้นะครับนี่ก็คือของส่วนของ Gundam Seed นะครับที่กำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะในกลางเดือนมกรานะ ก็ดูรายละเอียดอีกทีนะครับแล้วก็จะมีสินค้าออกใหม่หลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นของส่วนของไรเดอร์หรือว่าจะเป็นในส่วนของวันพีซก็มีนะวันพีซก็มีตัวออกใหม่ด้วย ก็คือเรียกว่ามี สินค้าน่าสนใจเยอะเหมือนกันนะตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีน่าสนใจเยอะขนาดนี้นะนี่เดี๋ยวให้ดูในนี้ในส่วนของ Spy Family ก็มีตัวน่าสนใจเหมือนกันเนี่ย นี่ก็จะมีตัวสินค้าออกใหม่ด้วยนะในส่วนของ Spy Family นะ เดี๋ยวเรา ไปดูรายละเอียดงานกันนะครับ ว่ารายละเอียดงานเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดอีกที เห็นไหมเขาบอกว่า Tamashii Official Shop ในเอเชียตอนนี้ที่เปิดมาแล้วนะมีที่ไหนบ้างนะครับก็จะมีเริ่มต้นที่เป็นโตเกียวเซี่ยงไฮ้นิวยอร์กเลยนะอันนี้คือทามาชิตัวที่เป็นร้านใหญ่นะที่เป็น store นะครับ ก็ส่วนที่เป็น spot เนี่ยก็หมายถึงว่าร้านที่เป็นบูธเล็กนะก็คือที่บ้านเรานะเช่นที่กรุงเทพเนาะ ฮ่องกงอย่างเงี้ยโอซาก้า อันนี้อะไรเนี่ย อินชอน แล้วก็ที่โซลเพิ่งเปิดใหม่นะครับรวมถึงมีที่ไทเปด้วยเห็นไหมไทยเรานี่จริงๆเปิดหลายสาขานะสำหรับทามาชิสปอตนะ ก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะสำหรับคนที่ซื้อสินค้าพวก figure แอนิเมชันทั้งหลายนะ นี่ไงในของทามาชิสปอร์ตที่เป็นตัวของ Limited Item นะ Japan Edition โอ้ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ Gundam Seed นี่ตัวที่เป็นภาคกำลังจะออกใหม่แล้วนี่ ภาค movie นะที่จะออก Seed Freedom ใช่ไหม อันนี้เป็นหุ่นของตัว เรียกอะไร robot ทามาชิเนาะ นี่แล้วก็มีfiguart mini ออกมาด้วยนะครับของตัวเอกทั้ง3คนเลยนะ ทั้งคิระเลยนะแล้วก็ ตัวของลักคายแล้วก็อัสลันเนาะ นี่เรียกว่าออกมา พร้อมกันเลย ต้อนรับ กันดั้มซีนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นของเก่าๆนะที่เคยออกมาแล้วนะสำหรับตัว robot แต่ว่านี้ตัว Seed Freedom นี่มีฐานให้ด้วยนะ Freedom ใหม่สีมันก็แปลกๆนะนี่สีมันจะออก ฟ้าฟ้าเทาๆเนาะ มันจะไม่เหมือนของเดิมเท่าไหร่เลย อันนี้เป็นในส่วนของ Spy Family นะครับนี่ก็จะเห็นว่ามี ออกมาเยอะเลย นะครับตอนนี้คือที่ตัวที่เคยออกมาแล้วนะที่เราเคยเห็นกันแล้วใช่ไหม นี่สำหรับครอบครัว Forger นะครับ อันนี้คือ Forger ใน ชุดลำลองปกตินะ จริงๆอาเนียเนี่ยจะมีอาเนียที่เป็นในชุดนักเรียนด้วยนะครับแต่ตอนนี้สินค้าที่ออกมาใหม่น่าสนใจนะคือนี่ ตัว Figuarts Mini กับ Figuarts ที่เป็น2คนนี้นะครับ นี่เบกกี้ ดาเมียนเดสมอนนะครับนี่อันนี้เป็นตัวใหม่นะสำหรับตัว Figuarts Mini นะฮะ ไอ้ Figuarts ธรรมดา ส่วน Figuarts Mini จะเป็นตัวนู้น คู่นี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าออกเป็น Figuarts Mini ด้วยนะ แล้วก็มีตัวที่เป็นน้องชายใช่ไหมของแม่คุณแม่ยอเรานะ แล้วก็ตัวชูรักของพระเอก <laughs> ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานเขานะครับ อันนี้เป็น Figuarts Mini ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะของครอบครัว Forger นะ แต่นี่เบกกี้ก็สวยเหมือนกันนะแต่เดเมียนนี่โหเรียกว่าใครเก็บอาเนียไปแล้วก็ต้องเก็บ2ตัวนี้ด้วยนะ สวยงาม ส่วนตรงนี้เป็นตู้ของ One Piece One Piece เรามี สินค้าที่ออกใหม่นะที่เห็นเนี่ยก็คือไคโดนะเพราะตอนแรกเราเห็นเนี่ยตัวนี้อันนี้ที่ออกมาแล้วใช่ไหมตัวของลูฟี่ซันจิโซโลเนาะ แต่ในส่วนของยามาโตะเนี่ยก็คือที่เราเห็นล่าสุดนะครับ ตัวที่เป็น Figuarts ยามาโตะใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเจอเนี่ยก็คือตัวนี้ อุ้ยเห็นไหม ต้องเรียกว่าถอยหน่อยทีเดียวเพราะว่าตัวใหญ่มากนะสำหรับไคโดนะครับ ไคโดร่างที่เป็น Beast นะร่างมังกรนะส่วนที่เป็นด้านหลังที่เป็นร่างอันนั้นร่างคนเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Figuarts Zero นะ คือเป็น figure ธรรมดานะครับ แต่ว่าในส่วนของไคโดร่าง Beast เนี่ยจะเป็น Figuarts เป็น action figure นะเห็นไหม คือมีจุดขยับด้วยนะสำหรับไคโดคนนี้ โหเรียกว่าตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอนะ ราคานี่ผมว่าน่าจะเฉียดหมื่นได้นะเดี๋ยวต้องไปดูราคาอีกทีนึง สำหรับไคโดนี่เพราะว่าตัวใหญ่มาก ใครเก็บตัวลาย Figuarts วันพีซนี่ ช็อกแน่นอน แล้วก็ในส่วนของเรือตัวนี้เป็น DX นะครับของ Thousand Sunny นะ นี่ ก็คือเป็นงานสำเร็จนะครับของตัว เรือ Thousand Sunny นะ ลงสีมาเรียบร้อยแล้วที่เห็นตัว figure mini เนี่ยข้างในเนี่ยที่เป็นพวกเรือลำเล็กๆเนี่ยก็คือ อันนี้มาลงสีมาเรียบร้อยไม่ต้องมาทำสีให้เสียเวลานะครับ แต่ว่าด้วยแลกกลับมาด้วยราคาเลยนะ
People would travel right now.
All right. Yeah, I'm just pressing some other.
อันนี้เป็นในลายของดราก้อนบอล Z นะตัว figuart นะครับก็จะเห็นว่ามีออกตั้งแต่ดราก้อนบอล GT นะ มาจนถึงดราก้อนบอลตัว ล่างตัวธรรมดาเลยนะแล้วก็อันนี้ที่เห็นตัวนี้น่าสนใจก็คือตัวนี้ เป็นเทพเจ้ามังกรชินลอนนะ เป็น figuart นะตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่า เราจะเอามาเล่นเพื่ออะไรเหมือนกันนะ ว่าดัดท่าเทพเจ้ามังกรนะมันก็ดัดได้หลายท่อนไหมเนี่ยก็ดัดได้หลายท่อนอยู่นะเหมือนงูเลย อ๋อมีดราก้อนบอลข้างล่างด้วย อันนี้แปลกอันนี้แปลก <laughs> เป็นชินลอน นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับที่เป็นตัว ซุปเปอร์ไซย่าร่างแรกใช่ไหม แต่ว่าจะมี2ตัวมีตัวหลังหน้ากับตัวหลังเนาะก็มีตัวที่ออกก่อนนะ ตัวหลังจะเป็นตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ สีจะต่างกับตัวด้านหน้านะด้านหน้าสีเขาจะสดๆหน่อยนะกางเกงก็เป็นสีออกส้มๆแดงๆเลยข้างหลังจะเป็นส้มๆเหลืองๆ แล้วก็ไล่ highlight tone ไม่เหมือนกันด้วยนะ สำหรับ2ตัวนี้นะแล้วก็ ตัวนี้คือตัวที่ออกใหม่นะครับตัวหน้านี้Soldier Awaken Version ตัวนี้คือตัวที่เป็นนมขาวนั่นเอง โกคูนมขาว ส่วนอันนี้เป็นร่าง GT ตอนเด็กนะ เดี๋ยวตัวภาคใหม่ที่จะออกเนี่ย ที่เป็นดราก้อนบอล อันใหม่ที่เป็นย้อนไปเป็นร่างเด็กอะเดี๋ยวก็ต้องย้อนมาขาย ลุงบันนี่ขายของเก่งจริง อ๋ออันนี้ในส่วนนี้เป็นของบีเทพมรณะนะ ก็อันนี้จะมี figuart นะที่ออกมาแล้วนะครับของเรนจินะกับตัวของอิจิโกะใช่ไหม แล้วก็ล่าสุดจะเป็นเบียคุยะนะครับที่เพิ่งออกมานะสำหรับลายของ figuart นะ ส่วนที่เห็นสวยๆ2ตัวนั้นเนี่ยที่เป็นของพระเอกกับตัวของ โทจิโร่นะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ Figuarts Zero นะอันนี้เป็น figure นะ figure สวยกว่า ดูดิเทียบกันดิ ไอตัว figuart มันดูหุ่นมันแปลกๆนะมันดูผอมๆผมว่ามันเทียบกับ ตัวที่เป็น figure แล้วอะ figure มันสมส่วนกว่า ของอิซากายะของโทชิโร่ก็เหมือนกัน แต่ figure มันก็สวยกว่าอยู่แล้วนะปกติ อันนี้เป็นในส่วนของ Kamen Rider Geats ใช่ไหม นี่ก็จะมี ลายเซ็นด้วย ผมไม่แน่ใจว่าลายเซ็นใครนักแสดงหรือผู้กำกับนะ แล้วก็จะมีพวกตัวที่เป็นตัวเก่าๆอยู่นะครับนี่ตรงนี้ ก็มีจัดโชว์นะ ใครที่ชอบ SSF ตัวไรเดอร์นะก็ มาดูกันได้นะครับสวยๆทั้งนั้น นี่กีส อันนี้เขาโชว์ในส่วนของเอิร์ธแกเรออนนะตัวที่เป็นมังกรไอตัวไดโนเสาร์นะ ที่สู้กับอุลตร้าแมนนะ นี่โห นี่เป็นฉากพร้อมลายเซ็นด้วยนะ อุลตร้าแมนบาซ่าใช่ไหม แต่ประมาณนี้ชอบตัวร้ายเขามากกว่าตัวอุลตร้าแมนอีกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของครบรอบ 50 ปีมาชินก้าแซดนะ อันนี้คืองาน DX Chogokin นะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นลายสุดของตัวหุ่นยนต์ ลายโชโกคินเลยนะ นี่ จะเห็นว่าเขามี ตัวนี้ให้เล่นด้วยนะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นกดแล้วมีเสียงออกมานะครับ เป็นเสียงตามในการ์ตูนอะไรเงี้ย มีเพลงประกอบด้วยนะ แล้วก็มีท่าไม้ตายอะไรเงี้ย กดแล้วมันน่าจะมีเสียงกับไฟออกมานะสำหรับลายตัวนี้นะ สวยมากเป็นลายสุดของมาชินก้าเลยโห นี่สวยจริงสวยจริง ทีนี้มาในส่วนของถัดมานะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวครบรอบ100 ปีเหมือนกันนะ อันนี้ของดิสนีย์นะ เป็นโชโกคินเหมือนกัน เป็นหุ่นเหล็กนะครับ นี่ก็คือเป็น นี่เห็นไหมครบรอบ ดิสนีย์100 ปีมิกกี้เมาส์ and Friends ก็คือในนี้มันจะประกอบไปด้วยหุ่น 5 ตัวนะ เป็นหุ่นมิกกี้ โดนัลด์ กูฟี่ มินนี่เนาะ แล้วก็พลูโต นะครับเขามารวมตัวกันกลายเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ได้นะ นี่ก็เรียกว่า Japan only แหละ <laughs> ที่ดิสนีย์อเมริกาคงไม่มีนะหุ่นอย่างนี้ แต่โดยเอกลักษณ์เขาสวยนะ ผมว่าเขาดูค่อนข้าง ดีเลย ก่อนหน้านี้เคยออกมาแล้วนะ เป็นสีสดๆเลยนะ แต่นี้มันเป็นครบรอบ100 ปีนะ สีมันเลยเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของงาน DX Chogokin นะครับ เป็น YF 25F นะ ของตัว มาคอสฟอนเทียป่ะ ไอ้นี่ อันนี้ก็เป็นโชโกคินมาคอสนะเขาเรียกว่าเป็นหุ่น เหล็กนะลาย top ของตัวมาคอสเลยนะ แต่ที่ออกมาใหม่คือตัวนู้น ของมาคอสพลัสใช่ไหม ตัว VF YF 19ตัวนี้เป็นของมาคอสพลัสนะครับนี่ตัวนี้อันนี้เพิ่งออกมานะสำหรับลายของ DX Chogokin นะนี่ดูรายละเอียดกัน ปกติเราจะเห็นแต่อยู่ในกล่องเนาะ นี่เรามาดูกันว่าเนี่ยถ้าเขา งานโชว์จริงจะเป็นยังไงนะ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีมุมให้เราได้ลองเล่นตัว งาน figuart นะสำหรับคนที่ไม่เคยจับงาน figuart นะ เขาจะมีตัวมาให้เราดัดท่าเล่นนะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นท่าที่คนเขามาดัดทิ้งไว้นะ แบบสร้างสรรค์นะ <laughs> แต่ละคนนี่ดูอันนี้เป็นอุลตร้าแมนที่ฟิตมากนะ มีซิทอัพกับวิดพื้นด้วย ก็แล้วแต่เขาจะมา create กันนะแต่เราสามารถหยิบเล่นได้นะตรงนี้นะใครที่ไม่เคยจับงาน figuart และอยากรู้ว่า figuart มันดียังไงเนี่ยเรามาดูได้นะครับแต่ตัวนี้มันจะ ผมว่ามันก็ปองแปงปองแปงเลยนะสำหรับลายอุลตร้าแมนตัวนี้นะ มันเบาๆอ่ะ โอ้ย นะส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น event limited นะครับก็คือเป็น limited ที่ขายเฉพาะในอีเวนต์นี้นะ ก็จะมีตัวของ Figuarts Zero นะ ตัวที่เป็นโกคูนะครับในตัวที่เป็นซูเปอร์ไซย่า3กับเทพมังกรสีทองนะ นี่อันนี้ เป็นลาย Figuarts Zero นะ แล้วก็มีตัวนี้อันนี้เคยขายในอีเวนต์กันดั้มเบสละ นะครับตัวที่เป็น robot ทามาชิที่เป็น ตัวแซกแดงใส่นะครับอันนี้เคยมาขายทีหนึ่งนี่ก็มาในงานนี้ด้วยนะตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ไปขายในงานนะตัว GP01 นะครับ เป็นเวอร์ชันอนิเมะ First Touch นะแล้วก็พวกอุลตร้าแมนพวกนี้ก็จะเป็นตัว ที่เป็นตัว event item นะครับที่มีเฉพาะที่นี่นะ อันนี้คือกล่องของ ตัวที่เป็นลาย limited ญี่ปุ่นเนาะ ก็จะเป็นกล่องสีดำๆอย่างนี้หมดเลย กล่องก็สีสวยเลยนะ จริงสีนี้กล่องสวยอ่ะ ลายกล่องสวยสวย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Limited ที่เป็น Japan Version นะครับ ก็จะมีเฉพาะที่งานนี้นะแล้วเราลองมาดูกันนะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาต่างกับเรายังไงนะ อย่างเช่นตัวนี้ที่เป็นอีวากาเลียนนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานตัวที่เป็นMetal Build นะตัวอีวากาเลียนเนาะ อีวา01นี่เขาบอกเป็น Limited Edition Test Type 1 นะครับของอีวากาเลียนนะ โอ้โห ก็เรียกว่า คนที่ชอบอีวานี่ต้องอยากได้ตัวนี้แน่นอน นี่แล้วก็ถัดมาข้างๆกันนะนี่ เป็นตัว Metal Build นะครับตัวที่เป็นของ Aerial Strike นะ นี่ ก็เตรียมรับภาค Seed Freedom ได้เลย นะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเก่าอยู่นะ เป็นตัว Strike เดิมนะครับ อยู่ในตู้เดียวกันนะโห แล้วก็ตู้ถัดมานี่อันนี้จะเป็นงานไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับเป็น robot ทามาชิ นะครับเป็นพวกลายที่เป็นไซส์ตัวเล็กหน่อยนะครับไซส์เล็กราคาย่อมเยานะ ก็จะมีพวกนี้ออกมานะที่เป็น Nightingale โตเกียว Limited นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบว่าแปลกๆนะ กับนูที่เป็นนู ตัวนี้ ตอนนี้เป็นงาน NX Style นะครับ แล้วก็ตัว robot ทามาชิก็จะมีนี่แซกกับกันดั้ม ของโตเกียวนะครับงานโตเกียว limited นะ มีทั้งแซกแดงแซกเขียวเลยนะ นี่เราส่วนตรงนี้มีอีวากาเลียนกับแพ็กแมนด้วยนะ แต่ที่ผมสนใจคือตัวนู้นนี่ ตัวด้านหลังนู้น ตัวที่เป็นมาคอสฟอนเทียนะครับ นี่ตัวนี้เนี่ยเป็นงาน limited ที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะสีพิเศษนะเป็นสีมุกนะครับพร้อม figure ของ ตัวละครทั้งสองตัวเลยนะ ก็เรียกว่าใครที่ซื้อก่อนหน้านี้ก็จะมี ตัวหุ่นของอันโต้ตัวนี้จะแถมตัวละครแค่ตัวเดียวนะของเชอริวเนาะ แต่ว่าอันนี้ให้มา2ตัวเลยแล้วก็เป็นชุด กับสีพิเศษด้วย เรียกว่าเจ็บปวดนะครับสำหรับคนที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ซึ่งก็คือผมเอง แล้วก็อันนี้ในส่วนของ figuart ในส่วนของ figuart นะครับที่เป็นในส่วนของโตเกียวนะ โตเกียว Store นะครับ ตัวนี้เป็นก็ของญี่ปุ่นนะก็จะมีตัวนี้ เป็นตัวพิเศษ พิเศษยังไงอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะสำหรับโกคูตอนร่างเด็กนี่นะ แต่รู้ว่ากล่องเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็มีอุลตร้าแมน นะครับ นี่นารูโตะ สีรู้สึกนารูโตะอันนี้จะสีซีดๆหน่อยเนาะ ส่วนอันนี้เป็นไรเดอร์ Zero One เนาะ อันนี้สีแบบว่าเรียกว่าตรงกันข้ามกับนารูโตะเลยสีสดมาก แล้วก็นี่เป็นเซเลอร์มูน ก็สวยดีเซเลอร์มูนที่ผมเพิ่งเห็นของจริงเหมือนกัน ส่วนข้างๆกันนี่คือโกคูกับลูฟี่นะครับแล้วก็ชอปเปอร์นะอันนี้จะเป็นสีเขาจะออกวาวๆหน่อย สีเขาจะแบบว่าเห็นไหมเขาจะเป็น metallic metallic หน่อยๆนะ สำหรับสองตัวนี้นะครับ ก็สวยดีนะ เป็นสี limited โตเกียวนะครับ นี่ในส่วนของตู้นี้เป็นเซนเซย่า นี่ก็จะมีในส่วนของนี่ตัวเอกทั้ง 5 นะ ในชุดคอสมิด EX นะฮะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะคือเป็นสีทองนะครับ ก็ สวยนะว่าสี EX เขาสวยอยู่แล้วนะเป็นตัวเขาเรียกอะไรเซย่าลายที่เป็นขา เกาะเหล็กเนาะ แล้วก็สามารถเอามาประกอบกันได้นะครับ ถอดเกราะได้ด้วย นะครับอันนี้ก็คือเป็นลายสุดของตัวเซย่าเลยนะสำหรับตัว Mid EX นะ เป็นเวอร์ชันที่ทำออกมาใหม่นะหน้าสวยแล้วก็ ทุกอย่างสัดส่วนดีหมดนะครับสำหรับแกงนี้นะอันนี้เป็นสีทอง มาที่ด้านข้างที่น่าสนใจอีกอันหนึงคือนี่ เป็นส่วนของ Go Sense นะครับที่เป็นตัว Object นะ ตัวนี้จะเป็น Sense Cosmic Appendix นะเป็นตัวแยกนะสำหรับคนที่เล่นเก็บพวก Go Sense นะครับนี่แล้วก็จะเก็บอันนี้เป็น Object อย่างเดียวนะ นี่ในส่วนของโชว์เป็นกล่องสุ่มนะ เห็นไหม
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ
สวยดี
ไอคอนสยามขอขอบพระคุณ
แต่ว่าใครเขามีคนแยกกล่องขายไหมผมว่าเขาน่าจะซื้อยกบล็อกกันนะ
ความไม่ประมาท
เพราะว่าสวยมากอันนี้
ทรัพย์สินอันมีค่าของท่าน
นอกจากพวกงาน limited เขาจะมีงานโชว์เขาก็จะมีงานที่โชว์ไว้นะ มากมายนะครับนี่เพื่อนๆก็ที่สนใจก็มาดูได้นะในนี้อย่างเช่น ตู้นี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของอุลตร้าแมนใช่ไหม นี่ ใครที่ชอบอุลตร้าแมนเนี่ยก็มาดูได้ว่า สำหรับงานของ อุลตร้าแมนในทามาชินี่เขามีอะไรบ้างนะ นี่อันนี้ก็เป็นบาซ่าใช่ไหม DX Earth Earth การอน ตรงนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะครับตัวทามาชิที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะเป็นสุ่มอุลตร้าแมนนะทั้งสองเซตเลยนะ อันนี้มีเซต1เซต2เลยนะ อันนี้ก็สวย แล้วก็อันนี้เป็น figuart อุลตร้าแมน แต่ที่ผมไม่ได้สันทัดเรื่องอุลตร้าแมนเท่าไหร่นะผมอาจจะพูดได้ไม่เยอะนะ แต่ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศกัน อันนี้ก็ถ้าตู้นี้จะสันทัดหน่อยนะเพราะว่าเป็นอุลตร้าแมนยุคแรก <laughs> อันนี้เราจะสมอายุหน่อยนะครับตัวนี้เราจะพอเล่าได้บ้างว่า มันมีใครบ้างใครเป็นใครนะสำหรับตัวนี้นะโอ้โหนี่อย่างนี้คืออุลตร้าเลโอใช่ไหม นี่อันนี้อุลตร้าแมนเอส นี่อันนี้โซฟีอันนี้เซเว่น อันนี้อุลตร้าแมนตัวธรรมดานะ อยู่ข้างบนนะ แล้วก็มีอันนี้ทาโร่ อันนี้อุลตร้าแมนแจ็ค ด้านหลังก็จะเป็นพวกสัตว์ประหลาดนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู อันนี้คือลายอุลตร้าแมนนะ เดี๋ยวไปดูสัตว์ประหลาดกันนะ นี่ อันนี้คือบาลตันสุดคลาสสิกของเรา บาลตัน มาตอนเซตตอน นี่ อิลคิงคิงโจเนี่ยกาโมล่า เราคนหนึ่งนี่ GX 37R นี่ใช่มันชื่อนี้เหรอเนี่ย คิงโจแหละแต่เป็นคิงโจเวอร์ชัน อัปเกรด เฮ้ยเพิ่งรู้นะว่ามันมีคิงโจอัปเกรดด้วยเฮ้ย อ๋อต่างกันอยู่ต่างกันอยู่ต่างกันเยอะอยู่ เฮ้ย <laughs> โอ้คิงโจอัปเกรด เอาจริงๆคนที่ชอบอุลตร้าแมนก็น่าจะชอบงานของทามาชินะเพราะว่า action figure อุลตร้าแมนนี่ออกมาเยอะเยอะมากเหมือนกันนะ เนี่ยอันนี้เขาทำเป็นฉากเซตไว้ให้เล่นด้วย เท่ดิ พร้อมฉากของฉากทำฉากมาก็เซตไปก็สวยดีนะไว้ในตู้โชว์เนาะ อย่างเงี้ยฉากนี้ก็สวยใช่ไหม นี่ของเซตอุลตร้ามอนไทก้าใช่ไหมไทก้า ก็มีอุลตร้าแมนตัวหลักเลยอะอยู่ข้างหลังเลยนะ นี่ก็ทำฉากสวยดี ทีนี้นอกจากสินค้าที่เป็น limited item แล้วเนี่ยอันนี้คือราคาของสินค้า limited item นะเดี๋ยวผมให้ดู limited item ราคาตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสินค้าอื่นนอกจาก limited เขามีอะไรที่น่าสนใจกันอีกนะเขามีสินค้าธรรมดาขายด้วยนะไม่ใช่มีแค่ limited นะ นี่ตัวธรรมดาก็มีอยู่นะ ก็เท่าที่ดู ก็ทั่วๆไปเนาะ อันนี้งาน Robot Spirit Robot Tamashii ก็จะมีตัว แต่ตัวนี้ไม่เห็น ตัวก๊อกนี่ผมไม่เห็นนานละ 1,900โอ้ เป็นหุ่น ไทลงน้ำนะ <laughs> โอ้ นี่ปกติมันจะมีก๊อกนี้ อันนี้มันไฮก๊อกอันนี้เป็นก๊อกล่างปกตินะแล้วก็มีสก๊อกก๊อกข้างนั้นเลยเห็นไหม <laughs> อันนี้หุ่น type น้ำหมดเลยนะ นี่ สก๊อกก๊อกไฮก๊อก <laughs> มีอาไก่ด้วย แล้วก็มีสก๊อกฟ้าด้วย จะว่าไปก็ไม่ให้เห็นครบๆนี้นะ ตัวจิมนี่จะว่าไปก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะผม จิมตัวที่เป็น Robot Spirit นะ โหนี่จิมเพียบเลยส่งก็เป็น mass product จริง <laughs> อันนี้คือลายกันดั้ม Universe นะครับนี่ ก็คือเป็น action figure กันดั้มนี่แหละเหมือนตัว Robot Spirit นี่แหละแต่ว่าเขาจะ ราคาย่อมเยาเนาะ ถูกลงมาแล้วก็ขยับเล่นได้นะ detail อาจจะลดลงนิดนึง แต่ก็เป็นหุ่นจุดขยับเหมือนกันนะ อย่าง Robot Spirit อย่างเงี้ยตัวหนึ่งมันจะตกประมาณ 2,000 ใช่ไหมพันปลายๆ 2,000 กว่าอะไรเงี้ย ตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวของที่เป็น Universe ก็จะตกพันบ้าง900บ้างแล้วแต่ตัวเนาะแต่ในงานนี่รู้สึกจะพันหมดเลยเฮ้ ไซส์เขาจะผมว่ามันใหญ่กว่า144นะมันไม่มีสเกลละ อย่างเงี้ย1,169เนี่ย ตัวมันจะใหญ่กว่า144หน่อยหนึ่ง อันนี้คือตัว ข้างล่างจะเป็นโชโกคินนะเป็นตัวลายหุ่นเหล็กนะ นี่คิงโจ คิงโจตัวนี้อันนี้เป็นคิงโจของ figuart นะ ส่วนด้านนี้จะเป็นคิงโจที่เป็นลายโชโกคินนะเป็นลายหุ่นเหล็ก 4,700 เอ๊ะ 4,200 ตัวนี้ 2,000 นี่ อันนี้มันจะเป็นเหล็กนะแล้วก็ detail เขาจะดีกว่าเห็นไหม สามารถทำมาถอดเป็นชิ้นๆได้นะประกอบเป็นฐานได้ ตัวนี้จะขยับได้เฉยๆ โอ้เพิ่งสังเกตนะว่าเซเลอร์มูนครบไหม1 2 3 4 5ออกครบเลย อ๋อ รวมถึงตัวเล็กนี่ก็มีด้วยนะเซเลอร์มูนเซตภาคแรกนะครบนะครับ ของที่นี่นะ ตัวละ 1,900เขาไม่ค่อยเห็นมาอยู่ครบๆถึงจะนานแล้วนะ สำหรับแฟนๆเซเลอร์มูนนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น figure เป็น Figuarts Zero ก็มีนะครับ นี่เป็นพวก Figuarts Zero แล้วก็ตัวนี้เป็น Thousand Sunny นะที่เป็นที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เป็นชันโชโกคินนะงานเหล็กนะใช่ไหมกล่องเบลเลอร์ กล่องใหญ่มากนะเนี่ย มีอะไรน่าสนใจไหมเอ่ยตรงนี้ไงคือที่เป็นงานของ limited ใช่ไหมครับตัวนี้ที่เป็น limited Japan ทั้งหลายแต่ละกล่องดำนะ เอ๊ะกันดั้มตัวกล่องดำนี่มันต่างกับกันดั้มตัวปกติยังไงนะ นี่ไงตัว figure โกคูใช่ไหม ที่เป็นสี เนี่ยที่เป็นสีเนี้ย สีวาวๆ เป็น Figuarts Zero limited กับชอปเปอร์ด้วยนะ นี่ไงมาคอส อยากได้ 2,600 แน่ สีสวยมากเลย โอ้ บ้าจริง ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานของทามาชินะครับตัวที่เป็น ICONSIAM เนาะก็จะเห็นว่ามีของน่าสนใจเยอะเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ limited ก็เยอะเหมือนกัน ก็เพื่อนๆที่ใครที่มีเวลานะครับ ก็ลองแวะมาเดินกันได้นะ งานหมดวันที่ 22 มกรานี้นะครับ ก็ รีบมารีบมาวันเสาร์นี้วันเด็กด้วยนะ เทปผมไม่แน่ใจว่าผมจะ on air ก่อนวันเสาร์ได้ไหมนะไม่รู้คืนนี้ตัดทันหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่ทันก็เพื่อนๆก็มาหลังวันเด็กก็ได้ คนจะได้น้อยหน่อยวันเด็กผมว่างานนี้น่าจะคนเยอะแน่นอนนะเนี่ยเขาก็มีเวทีอีเวนต์สำหรับ งานวันเด็กด้วย ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยววันเด็กเขาน่าจะมีโชว์อะไรสักอย่างที่นี่แหละแต่ใครจะพาลูกพาหลานมาสำหรับวันเด็กก็ได้นะ ผมว่าน่าจะสนุกดีนะครับตรงนี้ใครที่ดูตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนัทหมีด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าไปไหนเจอกันไปแล้วสวัสดีครับ